สวัสดีสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมแอนออดีลำเพลิน Official อยู่ในขณะนี้นะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันกับยูที โดมนะคะที่ซ้อมสำหรับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราที่เก่าที่เดิมนะคะที่จริงเราแอนเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะเมื่อคืนนี้นะคะ เดินทางมาออกจากกรุงเทพมาประมาณห้าทุ่มหอดบ้านหอดขอนแก่นประมาณตีห้าครึ่ง อาจารย์สวัสดีค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวอาจารย์ แล้วมาที่นี่นะคะ แอนก็เลยขออนุญาตงีบนิดนึงแล้วก็ให้พอดีละทางนี้เตรียมเนาะ มันก็นัดนัดเท่าจะโมงนัดเท่าจะโมง
เที่ยงครึ่ง
เออเที่ยงเที่ยงได้ซ้อมวะ
มาอยู่
ซ้อมวะ ได้ซ้อมวะ นะคะ ที่นี่แอนก็เลยมาหอดค่ะ จริง ๆ ในรอบนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างแอนคือมาสาหรือว่า อ่าอาจจะแบบว่า
คือขนาด
อาจจะแบบว่าเขาเอ่นว่าอย่างเป็นอย่างคือบ่ได้มาพร้อมหมู่บ่ค่อยได้เข้าแมวล่าเนาะต้องบอกพี่น้องไว้ก่อนนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วนะคะ คือในช่วงนี้เนี่ย เอ่อหนังสิออกสิฉายแล้วว่าที่นี่ ด้วยความที่ว่าหนังถ่ายมาประมาณสองปีแล้วค่ะพี่น้องแล้วที่นี่มันมีกำหนดฉายเดือนหน้าเพิ่นก็เลยขอคิวเพื่อที่จะเดินทางไปฝากหนังฝากโปรโมทนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกๆคนได้ติดตามกันเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์นะคะ วันที่ สิบแปดพฤศจิกายนผู้บ่าวไทบ้านอีสานจวดซึ่งแอนน่ะเล่นเป็นนางเอกเนาะ
เพราะอะไรอ่ะ จอมันไงแบบ
มันก็เลยมันก็เลยหนักอยู่นำเฮาเนาะค่ะ
แล้วมัน ขยับแล้วก็
ที่เฮาจะต้องไปรับผิดชอบหน้าที่ตรงนั้น
เออ
ซึ่ง
แต่มันติดหน้าไม่ต้องเพราะว่าตรงที่ว่าจอนี่เป็นยังไงไม่รู้
ซอกับบอสก็ อนุญาตนะคะแล้วก็ยินดีมากๆที่จะให้หนูไปทำหน้าที่ตรงนั้น
แล้วแม่ขึ้นตาย
แล้วก็
แม่
หนูก็ได้บอกคิวแจ้งคิวไว้ล่วงหน้าแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ประสานงานคุยกับครูเรียบร้อยแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง
เป็นไงแมนยูอ่ะ
ถ้ากลับมาจะต้องทำอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือแอนกับจัดสรรเวลา อันนี้อธิบายให้พี่น้องฟังก่อนนะเพื่อบ่เข้าใจว่าเป็นอย่างคือ บ่คือหมู่บ่ได้มาคือหมู่หรืออย่างสี่นะเออ
ไม่ไม่ชนะที่ลูกแหง
ที่นี่ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับพี่ละด้วยนะคะ ที่พี่ละพี่ละใครเป็นเจ้าของเอ่อเจ้าของเจ้าของก๋วยเตี๋ยว
บ้านฮักละน้อยครับ
บ้านฮักละน้อย วันนี้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกี่กี่กี่เวลา
ทั้ง
เอ่อ
ทั้งทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
วันมา
ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ
ตั้งแต่บ่ายโมงจนหมด
ตั้งแต่
ตั้งแต่บ่ายโมงจนเท่าเดี๋ยวนี้แหละ
ตั้งแต่บ่ายโมงจนเท่าเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ก็ยังไม่หมดใช่ไหม
ยังไม่หมด ยังมีอีกเยอะ
เออ เจ้ากินผู้ใดจักถ้วยแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ว่าสิบหกถ้วยล่ะ
สิบเจ็ด
<laughs> ป้าเดี่ยมหยาบหยาบโยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนเนาะโอ
ของปลอมจะบายแห้งมัน
้
จะบายแห้งมัน
ย
ศิลปินดังเนี่ย
ติดลอก
ฉันเห็นโยจะเอาไปซุปร้านไหน
โอ้ย ต้นสลึง
อืม จะร้านเดียวกันแหม
สลึง สลึงโป่งไหม
<laughs>
นี่ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็จะมี
อร่อยมากเลยนะคะ
น้องตาต้านะคะ
น้องซาต้าเป็นเพื่อนกับน้องติ๋ม
โอ้ <laughs> ยังหวาน เขามีจวงนะพี่แบงค์นะคะ แล้วก็มีอันนี้กิน อันนี้กินข้าวแรงเนาะ แรงมาจ้าเนี่ย
ข้าวเต้าจ้า
อ๋อขออนุญาตว่าขอเอาขออนุญาตกินก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะพี่น้องขอบคุณบ้านหักละลาหน่อย
แอลกินนี่คือแล้วยายแอลเด้อ
<laughs> บ้านหักลาหน่อยหลายๆค่ะแล้วก็มีทีมงานเอาเฮาคุณนะผู้ผู้ไรกับไรผู้ชายกับชายผู้ยางกับยาง
ผู้กินก็กิน
ก็ตอนนี้ฝนก็กำลังเศร้าแล้วพี่น้องจะน้อยกับคงสิซ้อมกันนะคะเดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งกันต่อนะจ๊ะ เขาก็มาตาไดได้ล่ะเพิ่นก็มาตาไดได้ล่ะ
มาเอา กับบ่เห็นนะตะกี้ประกาศมีแต่ใส่แมสมา
เราใส่แมสบ่
อืม
เออ
บ่หูฮูเรียง
เออเออ
ป้า
ป้าป้า
ป้า โอ้ยสมัยถ่ายไงเราเอิ้นว่าป่าบ่ติง
เออ
คนมันบ่เห็น
<laughs> เตะอีกแล้วเออาร์เตะตลอด สวัสดีค่ะ no filter โอ้ no filter
ฮะ
no filter
เอาภาษาไทยแน่
โอ้ย
no filter
บ่ได้ใส่อีหยังให้นั่นน่ะ
เออ sit down sit down
มันบอกไปเอาอันเสียกสูตร
sit down sit down โอ้น้ำแน่น้ำแน่
อู้สิคิดจังไดบัดฝนตกบ่มีดาวให้คิดแหม
กินเขาไว้
ฮะ
กินเขาไป
ฝนตกบ่มีดาวให้คิด แม่แอลบอกว่าโอ้น อ๋อดีแท้มื้อนี้ได้เข้ากล้องแอนอรด
วันนี้เราอยู่กับอ่า
ี
ป้าป้ามาม่า
มามี
อากง อากงอากงอาม่านะคะเราอยู่กับอากงอาม่า
เปลี่ยนสีผมแล้วพี่น้อง
เออเออว่ะข่อยวาอยู่
ว่าเฒ่าคือเก่า
เอ้าก็ตอนข่อยโทรมาเจ้าหัวตะเพชรบ่นี่ เพราะว่าข่อยโทรมาหาเราแล้วเราผมสีทองอยู่ตอนนั้น
ละ ละ
ใจกินข้าวแล้วไป
กินแล้วจ้าอ้ายเด้
มากินก๋วยเตี๋ยวฟรีอยู่นี่ล่ะ
ธรรมดาล่ะ ธรรมดาล่ะเฮาบ่ขัดศรัทธาเพิ่นดอก เฮาบ่เคยเฮาบ่เคยขัดศรัทธาผู้ใด โอ้เออหยอกกันหยอกกันโอ้คนน่ะเออเออเออ เป็นจังไดเออเป็นไดให้ให้ถามให้ถามความรู้สึกอันตอนที่ไปไปรับเชิญล่าสุดเป็นเวทีของพ่อวีรพงษ์เนาะ
ล่าสุดคำผุน
เออล่าสุดคำผุน
เฮ้ยพ่อวีรพงษ์
เป็นเป็นเป็นยังไงบ้าง
นี่แหละคือพ่อวีรพงษ์เสร็จปุ๊บก็มาคำผุนต่อ
ความรู้สึกความรู้สึก ความรู้สึก
ก็ตื่นเต้นดีนะครับได้ออกนอกบ้าน
นี่ มันมันกับแปลกมันแปลกเนาะมันบ่คือของเขาเนาะแล้วแล้วแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ
บางหม้อง
แต่ว่า
บางหม้องเพิ่นก็มีน้ำให้กินบางหม้องเพิ่นก็บ่มีน้ำให้กิน
เอาผู้ออกครับ
นะเอาก็
เพราะแม่นเพิ่นมีอยู่ตีแต่เจ้าว่าไปเอา
ความจริง
อยากกินแต่น้ำแร่ต้องเป็นแบบ feel แบบน้ำแร่
บ่ได้ว่าน้ำแร่ล่ะ
น้ำหยังหั่น
น้ำธรรมดานี่ก็กิน
เจ้าก็เว้าโพดเนาะเพิ่นมีน้ำให้อยู่ มีข้าวมีน้ำเพิ่นก็ดูแล
มีอยู่แต่เราบ่ มันมีอยู่แต่เราบ่รู้ว่าเพิ่นเอาไว้หม้องใดไง
กลับไปหามาสุกินเราดิ
โอ้ยขวดเดียวเบิดคืนสอดแจ้งไปอยู่
เอาก็มีสำนันเนาะ
มานี่เขาเวลาไปนี่ไปกันเองมั้ไปกันเองสองคนก็แล้วแต่เขาก็แล้วแต่เขาจะมีโชว์ให้แบบไหนเขาเขาจะให้โจทย์มา
นั่นเอง เนี่ย
เขาก็
ให้เราเลือกเพลงอย่างนี้บอก
เขาก็ละอ่าให้ให้เลือกเพลงไปก่อน เลือกเพลงไปก่อนแล้วก็ถ้าสมมติอยากไป ไปครับอ่าคำผุน
อ่า
ก็ครูขุนเขาก็จะดิวโดยตรงว่าคือเขาจะป้อนเพลงมาให้เลยว่าจะเปิดตัวเพลงนี้นะก็ไปหา
อ๋อเออเขาจะเขาจะให้โชว์นี้นะ
ใช่ใช่
รอบล่าสุดข่อยเห็นใส่สุดเออสุดงามเดี๋ยวเขาบอกเคยใส่เนาะ
อืมอันนั้นก็คือนาคเกี้ยวนาคีนาคา
เป็นหยัง
เออนาเกียว
โอ้ย
ก็เป็นนาคตัวผู้
ว่า
เขาให้ฟ้อนเตะเขาให้ฟ้อนเตะ
เว้า เว้า เออแบบบ่บ่เคยฟ้อนนาฏศิลป์แหมเคยฟ้อนแต่ลำซิ่งแหม
นาคก้อนเกี่ยวกัน เอย อันเลิกคงลงคงอรดีอยากให้เห็นโอเออนะ
จังสี่บ่
จะบ่ลงคงลงคงจังได๋จักเพิ่นสิไปไล่ใด
ถ้าเอาก็ไปเลยแล้วเนาะ
ผมก็เกี่ยวนำบ่จันเว้ย
ครับ
เออ
นาคกับลำซิ่งฟ้อนเกี่ยวกันพี่น้อง
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่อ้ายเข็มเจ้าเฮ็ดเป็นบ่
ฮะ เป็นหยัง
คือมืดแถวว่า
กันนาค
ต้องไปซื้อไฟมาเหรอเด้เนี่ย
มัก มัก เธอทำเป็นไหม เธอทำเป็นไหมหมอลำซิ่งเกี่ยวกับนาคีอ่ะ
<laughs> ไอ้เข็มว่าเมื่อกี้ไปค้ำพุนอันข้าเจ้าให้เฮ็ดหน้าเกี่ยวอันไอ้เข็ม
บ่แม่นหีดห้อยให้หีดห้อยดิ
เอาเนี่ย
หินห้อยหินนาเกียว
หีดห้อยได้นาเกี่ยวนี่
คำพูนน่ะเป็น อัน
บ่อ่านไลน์กลุ่ม
คำพุนคำพุนเป็นนี่ยังก่อ
เออ คำพูนเป็นนั่น
คำพูนเป็นหัวใจขึ้นฮอด
หัวใจกินฮอด้
โอ
อันนาเกี่ยว
อันอันนาเกียวนี่
ลำซิ่ง ลำซิ่งเกี่ยวนาคี
เกี่ยวนาคา นา
แต่ก็แต่ก็น่ารักคือเก่าแฟนคลับเขาก็นำไปเบิ่งเนาะเออ
จักเพิ่นสิ จักเพิ่นสิลุกตอนใดจักเพิ่นสินั่งตอนใดพวกเฮาสินั่งเพิ่นสิลุกพวกเฮาสิลุกเพิ่นสินั่งเอามึงเอาวะเอา
แฟนคลับวัดเข็มกับแบบกับแบบเต็มที่พี่น้องหลายคักหลายเนี่ย
อยู่เนี่ย ขอบคุณพี่น้องที่นำให้กำลังใจ
แฟนคลับวัดวัดเข็ม
โอ้ยยัดเข้าไปในดังเขาพุ่นละ
เอาคน
ถ้าไม่เขาบ่ได้
ใช่
เขาเขามาไทยข้างในอยู่ป่ะจ้า
ก็
ใช่ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน
เขานี่ไทยไก่ป่ะนั่นเขามาไทยได้หูดังอยู่บ่
อ๋อใกล้ชิดสนิทมันแฟนแอนอรดีนี่บอก
เออ แฟนอรดี
เออเปิดไฟให้ผิวน่ะเลิศ
แต่วันนี้พบกับเพชรบึงกุย
คุยบ้างเหรอ
เดี๋ยวล่ะมาแรงพ่อเพชรบึงกุย
เออว่าคันเนี่ยบ่คันนี่ให้คาเฮ็ดอันบายสีเพชรบึงกุยอยู่ <laughs> เพราะนี่ให้อันออกไปกลับค่อยกลับก่อนเดี๋ยว
ถ้าไหนเท
เออค่อยกลับก่อน
ผมยังสิไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่อยู่
อืม
ก๋วยเตี๋ยวว่าท่านได้เบิร์ดเรียกผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกล
จังสี่แหละพี่น้อง
เออ
กับมาเด้อ
ไม่อยากจะบอกหรอก
ไปกินก่อน เมาเท่าไหร่
จริงๆเขาเป็นคู่ที่น่ารักมากนะคะ
เลี้ยงถึงหกทุ่มเลยละ ก็ถึงถึงแล้วเนี่ย
พี่วัดกับพี่เข็ม
ถึงไหม
ถึง
ดีใจมากเลย
เพราะว่า
ถึงจนหมดน่ะ
ครั้งนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
บรรยากาศก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องอ๋อฝนขาฝนเศร้าล่ะแต่ว่าเขาเจ้าก็
หิว หิวข้าวอ้วนก็หัน
เช็คเช็คเช็คเชิกเชิกอีหยังขาล่ะล่ะแต่ว่าก็ ก็นี่อยู่ คลิปคลิป อันนี้ก็บ่คันได้เริ่มอยู่ จริงๆเพลงรอบนี้ก็ไม่เยอะเนาะ
ไม่เยอะ
ถือว่าไม่เยอะถือว่าเป็นเพลงที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว
เขา เข้าไปพอกัน
ไอจะร้องเพลงหยัง
เที่ยวล่ะเด้อแม่เด้อ
ฮะ
เอ้า
นั่งเลยดึงดังกระโดด
ไม่เคยได้ยินไม่เคยไม่เคยได้ยิน
โจ๊กปลาแดก
โอ้ยผาแดงนั่งไอ
เพลงใครอ่ะ
ปลาแดกนางไอ
เพลงใคร เพลงใคร
ไอลูกแพทย์ โจ๊กปลาแดกยามใดคิดฮอดไอ
ฮะ โอ้เพลงนี้เคยได้ยินอยู่ดังแต่ว่าผาแดงแต่ว่าผาแดงนางไอน่ะไม่เคยได้ยิน
ลมพัดลมเพพาน้อง พาแดงนางไอจะบ่เคยยินบ่
เจ้าผู้ใดหรอก
ไอไอไอวัดไอไอเข็มร้องเพลงหยัง
โจโฮกบาดา
กับกุ้งนครสวรรค์
อุ้ยเพลงนี้เพราะ
สามคน
ใครบ้าง
การชัยกมลชัยวิชัย
แต่ส้มเถ่าๆนะอรดี
การชัยก็ยังเข้ารอบกับเพื่อนนะคะ
อรดี
เราอยู่ใส
แต่ส้มเถ่า
ใคร
เอาใส่บุญนี่
ๆรวมดาวสาวเทา
แล้ว
ที่บอกให้เราเราต้องเลี้ยงไอติมเขาด้วย
การชัยอ่ะ
เราต้องเลี้ยงไอติมเขา
แล้วกลับห้องกลับห้องแล้วฝนตกแล้วทางออกมาบ่ได้เปื่อย
จักเบาอีหยังคุณครู มันบ่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยครู
มันเป็นเสียงสะท้อน
แอนเว้าคนเดียว
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามานะคะสำหรับเอ่ออี
พี่น้อง
พี นี้นะคะ
แอนพี่น้องพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาเลย
นกน้อยเพชรบ้านแพงนะคะซึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีโอกาส
แอนครับพี่น้อง
ร่วมโชว์ร่วมที่จะเอ่อร้องเพลงร่วมศึกษาวัฒนธรรมกับกับทีมงานของเสียงอีสาน
แม่นแม่น แม่นครับพี่น้อง
ก็ก็ก็ยกมาทั้งวงเลยนะคะพี่น้อง
นกน้อยเพชรบ้านเพ
แมนรับรอง
เบิ่งแต่คอนเทนต์
พี่น้อง
ว่าอลังการแน่นอน
แม่นพี่น้องพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาเฮาตั๋วทันทีครับพี่น้อง
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ว่าเรื่องเปื่อนว่าอย่าง
เออ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เวลจักบาทเนี่ย
ราคาเท่าไหร่นะราคาบัตร
ร้อย สี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบเก้าบาท มือเดียวแข็งๆแต่ว่าขั้นผู้ใดอยากได้ถือกมันจะมีเหมาเหมารอบหน้าก็คือหาหก
เมา
ใช่
หาหก
ใช่ใช่
สอง
น้ำ
มาบุฟเฟ่
เออ
หมายถึงว่า
สอง
บุฟเฟ่
ตอนนี้นะ
ร้อยหกสิบเก้าบาท
หมาย
คือ
ชมได้ตั้งแต่ยี่
ถึงว่าเหมาเหมาตั้งแต่รอบนี้ไปนะ
เออ
สองร้อยบาทก่อน
สองร้อยห้าสิบเก้า
สองร้อยห้าสิบเก้า
เอาเหรอ
โอ
สอ้งร้อยห้าสิบเก้าโอนมาดูได้ถึงวันที่หก
ย แม่
ใช่ใช่ใช่
ดูได้ถึงวันที่หก
สองงานสามคืนพี่น้อง่
ใช
สองงานสามคืนแล้วก็วันวันที่หาวันที่หกเขามีลำเรื่องสังทองเงาะป่า
อ๋อ
นี่ยังบาท
เธอน่ะเป็นอีใบ
ลำเพลินเนี่ยลำเพลินเรื่องสังทองเงาะป่า
บ่ได้ยาก
กะทิ กะทิมีพี่โอพจนาพี่เอพจนา
เออ
อ่าอีหยังก็กินแปะแห่งความหลัง การอีหยังก็วรรณศรีได้ไหม อีหยังก็ พรชัยวรรณศรี
อ๋อ
แล้วก็ อะไรนะ ระเบียบไหม สอง คู่จิ้นระเบียบไหม นราบูธนราบูธ
อ๋อนาราบูธ เออ
แล้วก็ ลำไย
ลำไยไหทองคำ
แมนครับ แล้วก็เข็มกมลชัย
อืม
ครับ
แล้วบอกคนนี้เขาไปแล้ว
<laughs>
ไปใส่
กับเอ่อวัด ศรีบดลค่ะ
ครับ แล้วก็แอนอรดีครับจักสิมาหรือบ่มา
มาสิ
โอ้มาบ่
เจ้าอย่าบอกให้เขาเจ้าเข้าใจผิดข่อยเลย เจ้าไปใดเขาเจ้าว่าข่อยอยู่สาวหน่อยบ่
เอาก็อยู่ตัวก็จะที่ว่าแอนอรดีเพชรบึงกุยบอกพี่น้อง
เออ ไปไซกับไปไปไซกับไปเป้าประกาศบอกได้ว่าหนูอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
แมนแมนแล้ว เราไปทุกที่เราก็จะประกาศทุกที่ว่าเราเป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ใช
นะครับบ้านเฮาอยู่นี่พี่น้องต้นสังกัดเฮาอยู่นี่
่
อยู่ในค่ายลำเพลินเรคคอร์ด
แมน ค่ะพี่น้องซื้อบัตรนะคะ เขาให้กำลังแรงใจค่ะ คือว่านี่ก็ก็เป็น คลิป แบบ แรกๆใน ในรอบหลายเดือน นะคะ ก็จะพยายามถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ไม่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 ถึงคลิปแอนน่ะเหรอ
คลิปหนูใช่ คลิปหนู คลิปหนูไงในรอบหลายเดือนอะหนูไม่ค่อยได้ถ่ายเลย แต่หนูก็จะเริ่มที่จะเข้าสู่ มันเริ่มที่จะเข้าสู่วงการปกติ วันนี้ขั้นมีอย่างเข้ากับสิอัปเดตค่ะ พี่น้องทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ อยากรู้หรือว่าอยากให้แอนเฮ็ดอีหยังกะคอมเมนต์เข้ามาได้คือกันนะคะ จริงๆแล้วก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจส่งกำลังแรงใจให้กับทุกๆศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะขอบคุณพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋ว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม แอนอรดีลำเพลิน Official อยู่นะคะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า
เวลาพาน